เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์มีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนด การปฏิบัติตัวที่บ้านอย่างระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสให้ทารกเกิดมาสุขภาพแข็งแรง การคลอดก่อนกำหนดคือการคลอดก่อนครบ 37 สัปดาห์ ทารกที่คลอดก่อนกำหนดอาจประสบปัญหาต่างๆ สาเหตุเกิดได้หลายปัจจัยด้านสุขภาพของมารดา เช่น โรคเบาหวานหรือความดันโลหิตสูง ไปจนถึงปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมและพันธุกรรม การดูแลทางการแพทย์ที่เหมาะสมและการดูแลสุขภาพขณะตั้งครรภ์สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนดได้ อันดับแรกควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด เช่น การรับประทานยา การมาตรวจตามนัดหมายทุกครั้ง สังเกตสัญญาณที่ผิดปกติ หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดท้องมาก น้ำเดิน มีเลือดออก ลูกดิ้นน้อยหรือลูกไม่ดิ้น ควรรีบพบแพทย์ทันที รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สารอาหารครบถ้วน เน้นโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของทารก ดื่มน้ำให้เพียงพอ จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นของร่างกาย และลดความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนด งดดื่มแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ และสารเสพติดที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของแม่และทารกในครรภ์ นอกจากนี้ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมากๆ เพื่อป้องกันการกระตุ้นการคลอด การสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและปลอดภัยในบ้านจะช่วยส่งเสริมสุขภาพทั้งทางกายและจิตใจของคุณแม่ตั้งครรภ์ได้อย่างดี การออกกำลังกายขณะตั้งครรภ์เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพของทั้งแม่และลูกในครรภ์ แต่ควรทำอย่างปลอดภัยและอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เช่น การเดิน ว่ายน้ำ โยคะ และพิลาทิส ซึ่งช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและเพิ่มความยืดหยุ่น นอกจากนี้ การออกกำลังกายยังช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ลดความเครียด และเตรียมร่างกายสำหรับการคลอด อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่มีความเสี่ยงสูงต่อการล้ม หรือที่มีแรงกระแทกสูง เช่น การวิ่งหรือกีฬาที่มีการปะทะ สุดท้าย การพูดคุยและปรึกษากับคนรอบข้างหรือผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้คุณแม่รู้สึกมั่นใจและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวอย่างมีความสุขและปลอดภัย การดูแลตนเองอย่างดีในแต่ละวัน ช่วยให้ลูกน้อยเติบโตในครรภ์ได้อย่างสมบูรณ์ ดูแลครรภ์จนถึงกำหนดคลอด เพื่อเป็นของขวัญชิ้นแรกสำหรับลูกหนึ่งวัน ก็มีความหมายต่อชีวิตลูกน้อย